วันนี้ไวรัสมันกลายพันธุ์แล้วถูกต้องไหมฮะ
ค่ะถูกต้อง
ถูกครับ
ไวรัสมันฉลาดมาก
อืม
มันฉลาดแล้วมันกลายพันธุ์เร็วจริงๆวันนี้ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนานักไวรัสวิทยาจากไบโอเทคนะสวทชเนี่ยแหละเขาเปิดเผยว่าข้อมูลงานวิจัยของประเทศไทยนะฮะไม่ใช่ของเมืองนอกนะฮะ
ครับ
สวทชเขาบอกว่าข้อมูลทีมวิจัยของทีมไทยแสดงให้เห็นว่าไอ้ภูมิคุ้มกันจากซิโนแวค
อืม
ที่ฉีดกันเนี่ย มีเท่าไหร่ต่อไวรัสสายพันธุ์ต่างๆโดยเฉพาะเดลต้า
ครับ
ซึ่งตอนนี้สายพันธุ์อังกฤษกำลังจะจากเราไปแล้ว
เดลต้า
สาย
อืม
กำลังมาแทนที่
พันธุ์อินเดียเข้ามาแทนที่อย่างชัดเจนแล้ว
อืม
เขาบอกเป็นการศึกษาทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลฮะ เขาทำการเปรียบเทียบว่าไอ้ความสามารถของซีรั่มในผู้ที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่หายป่วยจากปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ปีนี้ในการยับยั้งการติดเชื้อของไวรัสตัวจริงเนี่ยที่แยกได้จากผู้ป่วยในประเทศดร.
อืม
อนันต์เขาบอกอย่างนี้ เขาเผยผลการทดลองเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วต่อด้วยวัคซีน mRNA
อืม
ครับ
mRNA ที่เขาหมายถึงคือโมเดอร์นา
โมเดอร์นาหรือไฟเซอร์
ค่ะ
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมฮะ
อืม
กระตุ้นภูมิได้สูงถึง115ถึง125 เท่า
อาถือว่าสูงมากนะ
โอ้ สูงมากสูงมาก
ถ้าสมมติวันนี้คุณแต่เรายังไม่มีโอกาสได้ฉีด
สูง
mRNA ไง
ครับ
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
ถ้าสมมติคุณได้มีโอกาสฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่1และ
อืม
mRNA เข็มที่2
อืม
อืม
ภูมิขึ้นมาเป็น100กว่าเลย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีผลการทดลองที่บอกว่า
อืม
mRNA วัคซีนเนี่ยเมื่อนำไปเป็นเข็มที่2ต่อจากแอสตราเซเนกา คงไม่ค่อยตื่นเต้นกันแล้วเพราะอะไรฮะหลายๆประเทศในยุโรปเขา
อืม
ใช่
เขาเริ่มทยอยฉีดกันแล้ว
ทยอย ทำกันอย่างนี้กันแล้ว
เพราะว่ามันมี paper หลายประเทศที่ใช้แบบนี้แล้วก็ดี
อืม ครับ
จริง
อืม
อันนี้เขาบอกต้องเป็นอย่างนี้
อืม
ส่วนประเด็นไอ้วัคซีนไฟเซอร์ที่หมอบุญพูดอะ
ค่ะ
ว่าสรุปแล้ว7วัน10วันนี้เดี๋ยวเราจะได้วัคซีนกันแล้ว
ครับ
หมอบุญพูดว่าเดี๋ยว7วัน10วันนี้เดี๋ยวคนที่จองโมเดอร์นาไปอ่ะคุณเปลี่ยนเป็นไฟเซอร์ได้นะ
อืม
อันนี้คือหมอบุญพูดวันนี้จะต้องหยุดพูดฮะ
ครับ
เพราะเป็นเหมือนการปั่นหุ้น
อืม
เขาว่าเป็นเหมือนการปั่นหุ้น
กลัวว่าจะเป็นการปั่นหุ้น
เขากลัวกันอย่างนั้นแต่ความจริงวันนี้หมอบุญเขาพูดออกมาชัดเจนว่าเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องปั่นหุ้นเลย
ครับ อืม
อืม
ไม่มีความจำเป็นแล้วเขาเอาเช็คออกมาให้ดูด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ หมอบุญนายแพทย์บุญวนาสินเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลหลายที่
ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนเหมือนกัน เขาสัมภาษณ์เรื่องการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์จำนวน20ล้านโดสฮะกับบริษัท BioNTech ตอนแรกไปติดต่อที่อเมริกาไม่ได้
ครับ
อืม
ทำไมถึงไปติดต่ออเมริกาไม่ได้ กับไฟเซอร์โดยตรงเพราะ
อืม
นั่นเขาต้องติดต่อกับรัฐบาลอย่างเดียว
อืมใช่
อืม
รัฐบาลไทยอย่างเดียวเขาก็เลยใช้องค์กรที่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยไปติดต่อบริษัท
ค่ะ
BioNTech ที่เยอรมนี
ครับ
นะฮะปรากฏว่าทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เนี่ยก็บอกอ้าวหมอบุ
อืม
อืม
ญสัมภาษณ์อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
อืม
สัมภาษณ์ว่าอุ้ยตอนเช้าได้สัญญามาแล้วไม่ได้
อืม
อืม
มันจะเป็นการปั่นหุ้นนะหมอบุญ
ครับ
อืม
นายหมอบุญเผยสัญญาเนี่ยอยู่กับคุณพีรพันธ์บริษัทเบเกอร์แอนด์แมคเคนซี่ ทั้งหมด40กว่าหน้าเขาเป็นตัวแทนของไฟเซอร์หลักทั่วโลกแล้วก็เป็นทนายรายใหญ่ของโลกผมไม่พูดเรื่องนี้แล้วเพราะกลต.เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไปปั่นหุ้น
ปั่นหุ้น
ใช่แล้วก็ทางบริษัทของคุณหมอบุญนะคะทางบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปเนี่ยก็ได้ทำหนังสือชี้แจงเรื่องของการนำเข้าวัคซีนโควิด -19 เทคโนโลยีแบบ mrna เนี่ยให้กับทางกรรมการแล้วก็ผู้จัดการ ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและลงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะก็ยืนยันว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการตกลงซื้อวัคซีนจริงซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการด้านเอกสารแล้วก็กับตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศนะคะในระยะเวลาถ้าเกิดมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยืนยันว่า
ครับผม
เขาติดต่อจริง
ติดต่อแล้ว
ติดต่อแล้ว